เงินดิจิทัล 10,000 บาท ล่าสุดได้รัฐบาลใหม่ แจกเงินสดทันทีกลุ่มเปราะบางภายในเดือนกันยายนนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อัปเดตความคืบหน้าโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท เปิดแผนได้รัฐบาลใหม่ แจกเงินสดทันที เงินดิจิทัล 10,000 บาท เฟสแรกให้กลุ่มเปราะบางผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในเดือนกันยายน 2567 โดยใช้งบกลางปี 67 จำนวน 1.22 แสนล้าน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทย ย้ำดิจิตอลวอลเล็ตไม่กระทบไม่มีปัญหาใดๆหากเปลี่ยนชื่อของโครงการดิจิตอลวอลเล็ต เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา ที่ตึกชินวัตร 3 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เปิดเผยถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่ประชาชนคนไทยคาดหวัง โดยระบุว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตยังเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล จะมีการปรับรูปแบบตอนแรก มีการวางแผนว่าจะมีการจ่ายเป็นเงินสดด้วย ซึ่งก็ต้องรอดูว่าอะไรที่ต้องแก้ในรายละเอียด และแน่นอนว่าต้องแก้ และจากคำถามที่ว่า กลุ่มเปราะบางเฟสแรกแจกเป็นเงินสด ส่วนรูปแบบแจกเงินคนไทยเฟส 2จะเป็นยังไง จากกรณีนายวิสุทธิ์ชัยนรุนประธานวิปรัฐบาลได้ออกมาเปิดเผยว่า โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเฟสแรกจะจ่ายเงินสด ส่วนเฟสที่ 2 จะปรับรูปแบบเหมือนกับเฟสแรกหรือไม่ และอาจจะมีการแบ่งจ่ายตามงบประมาณ ในประเด็นนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุว่า ใช่แบบนั้นเลย แต่ขอให้รายละเอียดชัดเจนก่อน เพราะกลัวพูดไปแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียด เดี๋ยวจะโดนหาว่าพูดไม่ตรงเราต้องทำการบ้านกันก่อน และเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา นายเฉลิมพลเพ็ญสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในกรณีที่นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ระบุว่า การแจกดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท จะดำเนินการแจกให้กลุ่มเปราะบาง ในเดือนกันยายน 2567 ว่า หากมีการเปลี่ยนชื่อโครงการก็ไม่กระทบ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต เนื่องจากอยู่ในวัตถุประสงค์กระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา หากรัฐบาลปรับเปลี่ยนชื่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตใช้งบกลางวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ การปรับเปลี่ยนชื่อของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภา โดยที่ผ่านมารัฐบาลได้เขียนไว้ในงบกลาง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ และมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว ก็จะสามารถใช้งบกลางปี 2567 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาท มาใช้แจกเงินได้ทันทีในเดือนกันยายน 2567 โดยไม่มีปัญหาใดๆ สามารถดำเนินการใช้ได้ เนื่องจากมีการลงทะเบียนไว้แล้ว และงบกลางปี 2567 ที่ผ่านการเห็นชอบของรัฐสภาก็สามารถดำเนินการได้เลย ขณะเดียวกัน ระยะต่อไปก็ต้องรองบประมาณปี 2568 ที่จะนำมาใช้ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในห้วงเวลาต่อไป นายเฉลิมพลกล่าวนะคะ